เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตกันเพิ่มเติมนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย หลังจากที่ช่วงเช้าแอดได้อัปเดต โรงงานน้ำตาล ห้าสิบ แห่งได้ปิดหีบอ้อยปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะและล่าสุดทางคณะควบคุมการผลิตประจำโรงงานน้ำตาล ซึ่งก็ประกอบด้วยตัวแทนจากชาวไร่อ้อย สบน โรงงานน้ำตาล จะตรวจสอบเงินที่หักจากอ้อยไฟไหม้ อ้อยสกปรก ยอดยาวทั้งอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้ เพื่อจ่ายให้กับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะคะ โดยการตรวจสอบการคำนวณและการคืนเงินอ้อยสดบางแห่งกำหนดให้จ่ายเป็นงวดในฤดูหีบแต่จะยุ่งยาก เพราะเงินคืนอ้อยสดแต่ละงวดได้ไม่เท่ากันส่วนใหญ่จึงจะทำครั้งเดียว หลังจากปิดหีบอ้อยตามปกติใช้เวลา สามถึงหก สัปดาห์ จะโอนเงินเข้าบัญชีชาวไร่อ้อยโดยตรงนะคะ เป็นสิทธิ์ที่ชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดจะได้รับเงินในส่วนนี้ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยอัปเดตเพิ่มเติมจากมิตรภูเขียวนะคะ เป็นการแจ้งประชาสัมพันธ์การจ่ายเงินค่าประกันสัญญา เงินประกันงานและเงินคืนค่าอ้อยสด ปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด โดยจะมีการโอนจ่ายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเงินประกันงานผู้รับเหมาในฤดูหีบ เงินประกันสัญญาอัตราตันละ สิบ บาท และวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินคืนค่าอ้อยสดอัตราตันละ สี่จุดสองสองเก้า บาทนะคะและไปต่อที่โรงงานน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรนะคะ ก็ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ จ่ายเงินคืนค่าอ้อยสดปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด ตันละ ศูนย์จุดห้าหนึ่งห้าสาม บาท โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของชาวไร่คู่สัญญาในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ นี่คืออัปเดตเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยกับโรงงานน้ำตาลได้แจ้งทยอยโอนหรือจ่ายเงินคืนค่าอ้อยสดให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ อัปเดต ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด